ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยนะแล้วก็เรามา วิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบรองชนะเลิศ4ทีมสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น บทสรุปคาดการณ์ของผมนะ ไม่ว่ากันนะพี่นะอันนี้ตามความคิดของผมที่ผมมุมมองของผมที่ผมพูดออกมาแล้วก็เรามาพูดคุยกันวันนี้นะครับมา แล้วก็มาดู <coughs> 4คู่ที่เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับพี่ มี โครเอเชีย นะครับกับอาร์เจนตินาแล้วก็ฝรั่งเศสกับโมร็อกโกแต่ผม มาพูดถึงทีมโมร็อกโกก่อนเลยมันเป็นทีมที่ โคตรมามืดมากปีนี้ ไม่มีใครคิดผมก็ไม่มีใครคิดตัวไม่มีใครคิดแน่นอนว่าเขาจะมารอบรองชนะเลิศได้ เขาเล่นดีมากๆผมไปดู ย้อนหลังมาเขาแทบจะไม่เสียประตู แทบจะไม่เสียประตูเลย ผมน่าจะมีแค่ลูกเดียวที่เสียประตูทั้งเข้าประตูตัวเองนะครับผมมองว่าแล้วก็ตบโปรตุเกสมาด้วย นี่แหละเป็นแมตช์ที่ช็อกโลกคือว่าไปตบโปรตุเกสมา เพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศ แล้วก็มาดูฝั่ง ฝรั่งเศสทีมแชมป์เก่านะครับฝรั่งเศส ผมบอกเลยว่านัดที่เขาเจอกับอังกฤษมาเป็นแมตช์ที่คุณภาพมากๆที่เล่นกันมาเล่นได้สนุกมากๆที่ผมดู แบบสนุกแบบสุดๆเลยแล้วก็ เป็นตาบาปของแฮร์รี่เคนนะครับว่า มาโดน ได้ลูกโทษแล้วก็ยิงไม่เข้าด้วยเพราะว่าน่าจะเป็นตาบาปของเขาเลยนะ ผมก็มองว่านัดนั้นฝรั่งเศสก็เล่นดีด้วยอังกฤษก็เล่นดีด้วยแล้วก็เป็นฝั่งอังกฤษเป็นฝั่งฝรั่งเศสนะครับที่ว่าเข้ามารอบรองมาเจอกับโมร็อกโกแต่ผมมองว่าโมร็อกโก จะงัดไม้ไหนจะงัดแผนไหนแนวไหนผมว่าก็ยังมองว่า ยังสู้ฝรั่งเศสไม่ได้เพราะว่าไม่น่ารอดฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งของโครเอเชีย กับอาร์เจนติน่า <coughs> คู่นี้ผมบอกว่าสนุกแน่นอนคู่นี้เจอกันมาเคยเจอกันมาหลายนัดแล้วแต่ผมว่าเอานัดอื่นทุกนัดมาคาดการณ์กับฟุตบอลโลกปีนี้ไม่ได้ โครเอเชียปีนี้มามืดมากเป็นมามืดอีกทีมหนึ่งนะที่ผมมองว่า ประตูก็เล่นดีมากๆนะแล้วก็แผงหลังเหนียวสุดๆแล้วก็แผงกลางเป็นเดอะแบกเลยแผงกลางก็จะเป็นลูก้าโมดริชนะที่ว่าผมว่า วัย37เล่นกับยังวัยเล่นอย่างกับ20ปีนะครับผม เพราะว่าคู่นี้สนุกสุดๆแล้วก็มาดูฝั่งของอาร์เจนตินาทัพฟ้าขาวเป็นปีสุดท้ายของเมสซี่ด้วยนะผมมองว่า ทุกคนทุกทีม ต้องการคว้าแชมป์โลกอยู่แล้วแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นพิเศษนี่คือเลโอเนลเมสซี่นะที่ทุกคนคาดการณ์ว่าเขา ต้องได้แชมป์โลกปีนี้นะครับแล้วก็ นัดที่เขาเจอกับเนเธอร์แลนด์มาผมก็ว่าสุดๆเดือดสุดๆใบเหลือง16ใบแล้วก็มีใบแดงด้วยนะครับแล้วเป็นที่จะมี ไวรัลช่วงหนึ่งที่ว่าเป็นเมสซี่นะที่ว่าเข้าไปคุยกับหลุยส์ฟาลเกานะที่คุยกันแต่ว่าไม่แน่ใจว่าพูดอะไรน่าจะเป็นฝั่ง นักฟุตบอลของเนเธอร์แลนด์ไปพูดอะไรสักอย่างให้เมสซี่ไม่พอใจนะครับผม แล้วก็จบกันไปด้วย แต่ว่านำ2-2-0นะ แล้วก็มาโดนตี 2-2 นะครับ แล้วก็มาดวลแล้วก็ได้ชนะจุดโทษแล้วก็เข้ารอบไปรอบรองชนะเลิศ ผมก็ยังมองว่า คู่นี้ ผมว่าตึง ผมไม่มีจะพูดเลยว่าสนุกแน่ๆคู่นี้ เตะพรุ่งนี้แล้วด้วยพรุ่งนี้นะครับ เวลาตี 2บทสรุปคาดการณ์ของผมนะพี่นะ ผมยังมองว่าโมร็อกโกเปอร์เซ็นต์ที่ได้ครองแชมป์ 30% ฝรั่งเศส 70% แล้วก็คู่อาร์เจนตินากับโครเอเชีย โครเอเชียผมมองว่า 50% นะครับผม แล้วก็อาร์เจนตินา 60% ผมยังมองว่า เป็นฝรั่งเศส ที่ยังป้องกันแชมป์ได้นะครับ ผมมองไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ผมว่าฝรั่งเศสน่าจะเข้าไปรอบชิงชนะเลิศ แล้วก็คู่อาร์เจนตินากับโครเอเชีย ผมมองว่า น่าจะเป็นฝั่งของโครเอเชียนะครับ เพราะผมมองว่ารูปภาพรวมแล้ว คู่นี้น่าจะยันเสมอแน่นอน ถ้ายันเสมอแล้วก็คือจบแน่นอน เป็นฝั่งโครเอเชียแน่นอนที่กินได้ เพราะว่าโครเอเชียก็ที่เห็นกันมาก็ชนะลูกโทษหลายแมตช์เหมือนกันก็ที่ รอบรองก่อนจะเข้ารอบรองก็มาเจอทีมชาติบราซิลนะ ใครๆก็คิดว่ายังไงทีมชาติบราซิลก็เข้ารอบรองชนะเลิศแล้ว ก็จะเป็นฝั่งของโครเอเชียที่มาตีเสมอได้แล้วก็มาชนะลูกโทษนะครับผม นะครับสรุปบทคาดการณ์ของผมนะครับผมก็ประมาณนี้นะพี่นะไม่ว่ากันนะครับผมเป็นบทสรุปของผมเองนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็กดเข้ามาเป็นทริปเดียวกับพี่มายบอลซิ่งนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับพี่มายบอลซิ่งทุกช่องทางเจอแน่นอนนะครับ แล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ